สวัสดีครับเขมราฐอินเตอร์นะครับ วันนี้เราจะมาที่วัดพระเจ้าใหญ่ขุมคำนะครับ วัดพระเจ้าใหญ่ขุมคำพุทธมหิทธาดลนะครับ วัดขุมคำ อยู่อำเภอกุดข้าวปุ้นนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ด้านขวานี้ก็จะไปที่อำเภอกุดข้าวปุ้นกับตะการพืชผลนะครับไม่ใช่ตะการครับเขมราฐนะครับ ส่วนด้านซ้ายมือด้านหลังนะครับ ถ้ามาถึงเราก็จะไปทางอำเภอตะการพืชผลนะครับ ห้วยขุมคำอยู่ด้านหน้านะครับ วันนี้เราจะพาเข้าไปชมในวัดนะครับ นี่คือด้านหน้าของวัดนะครับ ที่เห็นไกลๆนะครับคือ พระเจ้าใหญ่ขุมคำนะครับ เป็น พระพุทธรูปนะครับ ซึ่งแต่ละวันก็จะมีคนมาสักการะ นมัสการเกือบทุกวันเลยนะครับ ช่วงนี้น่าจะมีงานประจำปีด้วยครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมนะครับ